ทรงชัยที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับวันพุธที่ 16 ธันวาคม 2558 เด็กดอยต่อชูชีพเจอกับทางด้านของทอร์นาโดโตโยต้าระยองครับ ก็ถือว่าเป็นมวยเวทเล็กที่เล็กดีรถโตแล้วครับ อาจารย์สมโพธครับถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าเด็กดอยต่อชูชีพ สารวัตรมนชัยครับถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าทอร์นาโดโตโยต้าระยองครับ แม่เป็นเครื่องหมายการค้าของสารวัตรหรือเปล่าไม่รู้ครับ มวยในค่ายโตโยต้าระยองที่สนับสนุนอยู่นี่ เกลียดความสูงทั้งนั้นครับ คือไม่อยากจะสูงนะครับ เตี้ยสั้นแต่ว่าโอ้โหลูกดุดันไม่ต้องสืบครับ 1,000,000%ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการชัยยุทธขำนเรศนี่ปล่อยตัวมาในยกที่3ครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่อยู่ที่มุมแดงครับ เด็กดอยต่อชูชีพครับได้เปรียบครับ ได้เปรียบอยู่ประมาณ19ครับ สูงยาวใหญ่เหลือเกินนี่ครับ ไม่ได้เปรียบได้ยังไงครับอ้าวแข้งซ้ายครับเด็กดอยถีบขวาไว้แม่ขวาหลุดครับทอร์นาโด ไม่ว่าจะเป็นทอร์นาโดไม่ว่าจะเป็นสลาตันโตโยต้าระยองนี่บูดุดันทั้งนั้นครับรูปร่างไม่ได้สูงยาวครับ เก็บค่าดูค่าชมในศึกวันทรงชัยได้ 711,000 บาทชาวต่างชาติ124 คนครับ ตีเข่าขวาครับทอร์นาโดครับ เล็กกว่าสั้นกว่าแต่ก็คงจะมีทีเด็ดแล้วครับเดี๋ยวติดตามกันดู เดินเข้าหาครับทอร์นาโดครับโอ้ยกำปั้นซ้ายของเด็กดอยครับ ถีบขวาไว้ แข้งขวาครับทอร์นาโดเจอกำปั้นซ้ายของเด็กดอยครับแม่ซ้ายหลุดครับเจอขวาครับ ถีบซ้ายครับทอร์นาโด ถีบขวาเจอกำปั้นซ้ายวางแข้งซ้ายหลุดอีกแล้วครับแม่เตะหลุดไป 2-3 ครั้งเอากำปั้นขวาครับแล้วตามด้วยแข้งขวาครับ โอ้โหต่อยเข้ามาหลายทีไม่โดนครับพอทอร์นาโดเอาคืนบ้างครับเต็มกระดงคางครับ แข้งซ้ายคืนด้วยขวา อัปเปอร์คัตขวาประสานแข้งแม่แถมให้อีกหนึ่งครับทอร์นาโดครับ โอ้กล้าแลกกล้าลุยเหลือเกินครับตัดล่างเสียหลักหน่อยครับเด็กดอย แข้งขวาครับทอร์นาโด แข้งขวาไปครับเจอซ้ายของเด็กดอยครับ แข้งขวาครับทอร์นาโด ขวาหลุดเจอซ้ายครับแม่เตะต่ำไปหน่อย เดินครับทอร์นาโดครับเดินไม่หยุดแล้วครับ ไม่งั้นจะเรียกทอร์นาโดได้ยังไงครับ ถ้าเกิดเดินเดินหยุดหยุดนี่สงสัยจะเป็นลมบ้าหมูแถวเมืองไทยเนี่ยครับ เดินครับอ้าว สับขาครับสับซ้ายมาเจอขวาคืน กำปั้นซ้ายอัปเปอร์คัตขวาเจอแข้งขวาของทอร์นาโดครับแข้งซ้ายมาครับเด็กดอยครับ แข้งขวาครับทอร์นาโดครับ กำปั้นขวาก่อนจ่าครับของแถมครับของแถมโอ้โหแม่เด็กดอยโมโหครับ อะไรกันนี่ขอกันกินมากกว่านี้ไม่ได้ครับ แม่มันเป็นจังหวะที่ไม่ได้ระวังตัวครับ เป็นใครใครก็โกรธครับเพราะฉะนั้นนี่แก๊งปุ๊บนี่ไม่ใช่ว่าให้สัญญาณว่าชกได้อีกทีหนึ่งนะครับ แก๊งนี่คือหยุดนะครับเหมือนไฟเหลืองไฟแดงนะครับไฟเหลืองไม่ใช่ไฟเร่งนะครับ ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับเป็นทางด้านของทอร์นาโดครับได้เปรียบ 5-4 ตีครับแหมชาวต่างชาติดูครับที่มุมนี้ดูแล้วมีความสุขนะครับ นี่ขนาดพิษสงของเด็กไทยนะครับ ถ้าเกิดตัวใหญ่ๆนี่โอ้โหเขายิ่งอึ้งทึ่งกันไปใหญ่ กับปั้นซ้ายครับเด็กดอยครับวางแข้งซ้าย ทอร์นาโดครับรัดเวลารัดแกนรัดถูกทางแล้วครับรัดใต้ปีกครับเพราะไม่ได้สูงร่างสูงยาวครับ กำปั้นซ้ายครับเด็กดอยครับทอร์นาโดรัดตีเข่าซ้าย โอ้แกจับเหนียวแน่นหนึ่งมากครับ นี่แหละครับเล็กแต่ว่าแข็งแรง หันไปมองทีมงานซะแล้ว แข้งซ้ายครับ กำปั้นซ้ายครับเด็กดอยครับทอร์นาโดแข้งขวา แข้งซ้ายครับเด็กดอยครับ กระแทกหมัดขวาวางแข้งซ้าย พยายามจะตัดล่างครับทอร์นาโดกำปั้นขวาขวาซ้ายขวาครับโหต่อยแม่นมากครับทอร์นาโดครับ แข้งขวาครับดูครับ เล็กก็เล็กพริกขี้หนูครับอัดด้วยศอกขวาอีกทีหนึ่งเจอศอกซ้ายคืนครับกำปั้นซ้าย ความแม่นของหมัดที่ออกนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทอร์นาโดแม่นกว่าครับ โดนแข้งขวาไปก็เสียรูปเสียทรงเสียอาการอีก ต่อยซ้ายครับ กลายเป็นมวยตัวเล็กที่ออกอาวุธแล้วมีพิษสงนะ นี่แหละครับเล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะครับ พูดอีกครั้งย้ำอีกทีแล้วกันครับ ออกมาผ่อนบ้างครับทอร์นาโด เด็กดอยแหม่แข้งขวาครับอ้าวเตะเขาแต่เสียหลัก เสียเหลี่ยมลูกกำนันครับทางด้านของเจ้าเด็กดอยครับ กำปั้นขวาครับ ทอร์นาโดดูครับ หมดยก4ครับร้ายกาจจริงๆครับ ทอร์นาโดโตโยต้าระยองครับต่อ 60-71 ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นยกที่5ก็ไม่ต้องดูครับ กรรมการชัยยุทธคำนเรศครับรวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านของ ทอร์นาโดโตโยต้าระยองครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับสวยงามครับ